เลขร้อยมาลัยงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขเด่นสี่ เจ็ด แปด ห้าเลขชุดสองตัวสี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ชุดสามตัวศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้าอาจารย์ฮวดงวดวันที่สิบหกกันยายนให้เลขเด่นบนเก้าชุดสองตัวเก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปดล่างให้เด่นแปดชุดสองตัวล่างแปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่สิบหกกันยายน ให้เลขเด่น ห้า หก ชุดสามตัว แปด ห้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง เลขชุดสองตัวห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนเลขเด่นเจ็ดเข้าหลักสิบบน